เงี้ยวหมาเงี้ยวหมามาเงี้ยวมาเงี้ยว ทุกคนนี่คือหมาตอนเช้าที่เจอเจ้าของ เนี่ย ไปกัน นอนอยู่ เอ้ย ยิ้ม เดี๋ยว ถ่ายหมาตัวข้างนอกกันทุกคน เนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ จะอีกตัวนึง ข้าอะไรมานะอย่าไป นี่คือตัวหนึ่งที่ออกไป ฮะทุกคน จะออกไปทำไม ฮะ มานี่ไอหมาอ้วน เออไปเอารองเท้าก่อนโอ้ย เดี๋ยวก่อนไอหมาอ้วนมันจื้อ ไอหมาอ้วนนู่ ผมก็จะไปหลุดเท้าไปเลย ใช่ใช่ใช่ ตกใจไหมมา ปิดประตูนะทุกคน ไงคุยทางใครอะทำไม อืมก็บอกแล้ว โอ้ยตัวเป็นไงอ่ะ โอ้ยทุกคนคุณเหนื่อยอ่ะ เนี่ย ให้หน่อย อ่า ปล่อย ว้าว ว้าวว้าวว้าวเอ๊ะ เห็นไหมที่เขาจม อืม ไอ้ไอ้อ้วน